Tusen takk.
ท่าทาง จะ
Gratulerer med dagen.
ถ้าจะร้อนมากเลย ไม่มีที่ จอด
Gratulerer med dagen. Tusen takk.
คือแม่อีกคนนะคะที่ได้เค้ก
สวัสดีค่ะ ยูทูบว่าเอามาแจกแม่บอกขอบคุณค่ะ
มังมังมังเลยรู้ เออ เขาเอาเค้กมาแจก Thank you
ไปไซกัน
ยื่นมือยื่นแมวเลาะส่งเค้กเขาหลากฉันมา โอเค
Så jeg fikk lurt den oppi glasset, men
บ้านคุณยายนะ คะ
เฮ้ยไปถ่ายเอาหยังมันบ่งาม
ikke
<laughs> นี่คืออควาเรียมนะ
Ja da.
เราก็มาจะดู
Skal vi se.
เรามาดู Big Boss นะคะ
Ja, ja da, det går så bra.
ฮัลโหล Big Boss
Hei!
บอดเบิ่งแน่อัน
Hei.
Så koselig å se deg igjen.
I like måte.
Jeg har jeg har ikke sett deg på lenge.
Uff, to år, tror jeg.
Ett år.
เอามาส่งนะคะ มันคือเค้กวันแม่ค่ะ เรามาส่งเค้กให้แม่นะคะ ฝีมือไม่ใช่อีฉันนะคะ ฉันเป็นแค่คนส่งค่ะ
โอ้
คนทำคือแม่ครัวเอ
โอ้ยถึงฉันค่ะ
สุขสันต์วันแม่ค่ะ จากแม่ครัวเอนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ได้สั่งนะ
นี่คือสาวไทยนะคะ วันแม่ค่ะ เราตะเวนส่งเค้ก
Tusen takk.
ท่าทาง จะ
Gratulerer med dagen.
ถ้าจะร้อนมากเลย ไม่มีที่ จอด
Gratulerer med dagen. Tusen takk.
สิ ไปไซกัน
Thank you ยื่นมือยื่นแมวเลาะส่งเค้กเขาหลากฉันมา
โอ้ คือสวยแท้วะ
โอเค
มีแต่คนสวยๆจะไปไหนกัน
เขาน่ะมาแต่เบิ่งฟุตบอล เขานั่นเลาะส่งเค้กเขาลากฉัน เขาแต่งตัวงามนำ
ทำไมแต่งตัวสวย
ก็จะต้องสวย
รถคันนี้ติด
บอกหัวบอกหัวไอ้ที่มาส่งบ้าน
<laughs> เธอเดินหน้าไป เธอเดินหน้าไปก่อน บ้านหลังนี้แม่อีกคนนะคะที่ได้เค้ก
สวัสดีค่ะ ยูทูบว่าเอามาแจกแม่บอกขอบคุณค่ะ
มังมังมังเลยรู้ เออเขาเขาเอาเค้กมาแจก
ไว้เออ
เขามาลุ้นเขามาลุ้นกันว่ารถเขาสิขึ้นได้บ่เว้ย
ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้มันบ่มื่น
บางหันเขาถอยบ่ได้ โอเค อันนี้แหละที่เมินเบ้ยมีแต่น้ำแข็งค่ะ เราก็เดินไม่ได้นะคะรองเท้าเรา thank you you well เค้กเราก็ได้แล้วนะคะ อาหารเราก็ครบแล้วค่ะ นั่งกินคนเดียวนะคะ แขกท่านผู้มีเกียรติไม่อยู่ค่ะ จัดการคนเดียว โอ้ในที่สุดวันหนึ่งก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ หลังจากที่ตื่นมาก็เริ่มทำงานค่ะ เริ่มเก็บบ้านทำช่อง เพื่อความเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ลุยค่ะ <coughs> มาลุยไปดูลูกชายแข่งพอดีเป๊ะเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงที่เขาจะโชว์บ้านก็คือ บ่ายโมงครึ่งค่ะ ส่วนลูกชายแข่งบ่ายสองครึ่ง ต้องใช้เวลาในการเดินทางค่ะ ก็อย่างที่โชว์บ้านค่ะ เจ้าของบ้านจะไม่อยู่บ้านนะคะ จะมีแต่คนขายค่ะ คนที่เจ้าหน้าที่ตัวเขาเรียกว่าตัวแทนจำหน่ายเหรอ <laughs> อืมนายหน้าขายบ้านจะอยู่เท่านั้นค่ะ แล้วก็คนที่ลงบัญชีที่จะมาดูบ้านวันนี้เขาก็มาค่ะ มา ก็พรุ่งนี้ก็มาอีกค่ะ เพราะว่าต้องลงชื่อค่ะ ถึงจะมาดูบ้านได้ ไม่ใช่ว่าเออเปิดบ้านแล้วก็ใครจะมาดูก็ได้อะไรไม่ใช่ค่ะ ต้องลงชื่อที่อยู่เพื่อความปลอดภัยของเจ้าบ้านด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบสิ้นไปด้วยดี เหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก แต่ก็โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จะอาบน้ำแต่งตัวไปดูทีวี แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ ตอบ คอมเมนต์แฟนแฟน เอฟ ซี นะคะ ก็พรุ่งนี้ตื่นมาก็รีบไปทำงานเลย แล้วก็จะโชว์บ้านประมาณสี่โมงครึ่งค่ะ ช่วงนั้นเพชรก็อยู่ที่ทำงานค่ะ เพราะว่าเลิกงานสี่โมงเย็นแล้วก็ประชุมต่อค่ะ ประชุมสำหรับห้องเพชรว่าเออจะวางแนวทางในการเรียนการสอน กฎของโรงเรียนเป็นอะไรเราต้องอ่านทุกปีค่ะ คือเขาให้เจ้าหน้าที่อ่านทุกปีเอาเวลานอกเวลางานก็แต่ว่าก็ยังได้ชั่วโมงทำงานอะไรเงี้ยมาอ่าน <coughs> มาประชุมมาวางแผนกันอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า พรุ่งนี้ก็วันวาเลนไทน์ตื่นเต้นไหมคะ ใครจะได้ของขวัญอะไรสำหรับเพชรนะไม่ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเลนไทน์หรือว่าวันสำคัญเท่าไหร่นอกจากวันเกิดค่ะ คนนอร์เวย์จะไม่ค่อยอะไรมากมายอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ